ตลาดแตก Changan เปิดตัวเก๋งไฟฟ้ารุ่นใหม่วิ่งไกลสุด หนึ่งพันสองร้อย โล คันใหญ่กว่า Camry แต่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง แปดแสน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หลังจากที่ Changan ค่ายรถยักษ์ใหญ่ top four ในจีนได้บุกตลาดไทยด้วยแบรนด์ Deepal รถไฟฟ้า สอง รุ่นกวาดยอดจองไปได้ถล่มทลายในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดมีข่าวแว่วๆมาว่าพี่เขาเตรียมส่งอีก สอง แบรนด์บุกไทยในปีหน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแบรนด์ Qiyuan หรือชื่ออินเตอร์ในวงการคือ Nevo มีไม้ตายอยู่ที่รถซีดานไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่วิ่งได้ไกลระดับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียว วันนี้ที่สุดเลยจะขอพาทุกคนไปดูกันว่ารถไฟฟ้าคันนี้จะเด็ดแค่ไหนกันเชียว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับณวันที่ทำคลิปนี้รถไฟฟ้าแบรนด์ Qiyuan หรือ Nevo มีรถขายในจีนอยู่ สาม รุ่น ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเจ้า A ศูนย์ เจ็ด โดยจะมีขุมพลังให้เลือก สอง แบบ คือแบบ บี อี วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแบบไฮบริด erev หลักการทำงานของเจ้าขุมพลัง erev ที่ว่านี้ คือตัวเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด ยี่สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว และให้มอเตอร์ดึงไฟจากแบตไปขับเคลื่อนตัวรถ หลักการทำงานคล้ายๆกับเครื่องยนต์ e-Power ที่อยู่ใน Nissan Kicks นั่นเองขุมพลังที่ใช้ปั่นไฟในเจ้า A ศูนย์ เจ็ด นี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้า วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกล สองร้อย กิโลเมตร และหากนับโหมดที่ใช้น้ำมันด้วยจะวิ่งในระยะทางสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน ถือว่าเป็นระยะทางที่โหดมากๆเลยทีเดียว ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีนเช่นเดียวกัน Nevo A ศูนย์ เจ็ด สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน เหมือนกับ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอ ศูนย์ เจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยไป ตัวรถจะมีขนาดใหญ่กว่ารถซีดานไฟฟ้าค่ายจีนทุกยี่ห้อที่ขายในไทยตอนนี้ ตัวรถมีความยาว สี่จุดเก้าศูนย์ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง สูง หนึ่งจุดสี่แปด ระยะฐานล้อยาว สองจุดเก้า เมตร ถึงแม้ เอ ศูนย์ เจ็ด จะมีความสูงและฐานล้อเท่ากับรถ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด แต่ตัวรถจะยาวกว่าถึง แปด เซนครึ่ง และกว้างกว่า สอง เซนติเมตร ทำให้ เอ ศูนย์ เจ็ด เป็นรถซีดานไฟฟ้าคันใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ดีไซน์ภายนอกตัวรถเน้นการออกแบบที่ลู่ลม ตัวรถมีความโค้งมนและมินิมอลขั้นสุด มาในสไตล์เก๋งซีดาน สี่ ประตูลิฟต์แบ็ก ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบ ที่มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่สีดำอยู่ที่ด้านล่าง ชุดไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบลากยาวซ้ายจรดขวา พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ด้านบนเด่นมาแต่ไกล งานดีไซน์ด้านข้างจะเน้นเส้นสายที่ราบเรียบ มือจับประตูเป็นแบบ seamless ไปกับตัวรถ บานประตูเป็นกระจก frameless ตามเทรนด์รถจีนเสริมความหรูหราด้วยแถบโครเมียม ล้ออัลลอยสี two-tone ดีไซน์ลู่ลมขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด หรือยาง สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า แล้วแต่รุ่นย่อย ดีไซน์ด้านท้ายจะลาดลงเหมือนกับรถคูเป้แนวเดียวกันกับ Ora ศูนย์ เจ็ด แต่ฝากระโปรงท้ายจะยกเปิดพร้อมกระจกบานหลังเหมือน Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด มีสปอยเลอร์หางเป็ดตกแต่งมาให้ ส่วนชุดไฟท้ายมาในแบบ Full แอล อี ดี เรียวยาวตามสมัยนิยม ภายในของ NEVO A ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกับจอกลาง Infotainment แบบลอยตัวขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดสี่ นิ้ว คมชัดระดับ สองจุด ห้า เค ตัวรถจะไม่มีจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยทรง D-shape แบบ สอง ก้าน แต่จะถูกแทนที่ด้วยจอ Head Up Display เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับช่องชาร์จไร้สาย สอง ช่อง ซึ่งระบบทั้งหมดจะถูกควบคุมผ่านชิป Qualcomm แปดหนึ่งห้าห้า หนึ่งในตัวตึงของวงการชิปรถยนต์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าดีไซน์ภายในของตัวรถมาในสไตล์มินิมอลคล้ายกับเทสลากันเลย ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวสุดจึ้งจากเมืองนอก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เห็นสเปคเด็ดแบบนี้ไม่รู้ว่าพี่ Nevo จะโก้จริงหรือเปล่า วันนี้เราเลยขออาสาเป็นผู้นำทัวร์พาทุกคนไปดูรีวิวจากสื่อยานยนต์ชื่อดังของจีนอย่าง Wheels Boy ที่ได้รีวิวเจ้า Nevo A ศูนย์ เจ็ด เอาไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้ดูล้ำสมัยสไตล์รถเรียบๆคล้ายกับแบรนด์ NIO ของจีน ทั้งไฟหน้าไฟท้ายลากยาวเพื่อโชว์ความกว้างของตัวรถได้อย่างชัดเจน ตัวรถมีขนาดใหญ่กว่า บี วาย ดี Seal และ Honda Accord อย่างเห็นได้ชัด ตัวรถดูจะใหญ่พอๆกันกับ บี วาย ดี Han เก๋งหรูตัวท็อปของทางค่ายเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารสุดๆ ความจุสัมภาระด้านท้ายมากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร หากพับเบาะหลังลงจะสามารถจุได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร ถือว่าเป็นตัวเลขที่ถึงแม้จะไม่โดดเด่น แต่ก็พอๆกันกับคู่แข่งในกลุ่ม พอขยับเข้ามาในห้องโดยสารก็สัมผัสได้ถึงความหรูหราอย่างน่าประหลาดใจ เพราะถึงแม้จะไม่ได้ luxu มาก แต่วัสดุและงานประกอบก็ถือว่าจัดเต็มพอสมควร ด้วยหนังสังเคราะห์เกรดดีบุนุ่ม soft touch รอบคัน แม้กระทั่งในส่วนของเสาหลังคาก็ยังมีการบุหนังกลับคล้ายผ้า Alcantara เรียกได้ว่าให้ของมาไม่กักกันเลย เสียดายจังที่แท่นชาร์จมือถือตรงคอนโซลกลางไม่ค่อยลึก ตอนขับรถแบบดุดันไม่สนลูกใคร เจ้ามือถือลูกรักเราอาจลื่นหลุดออกจากแท่นได้พอแหงนหน้าขึ้นไปก็จะพบกับหลังคา glass roof บานใหญ่ที่พร้อมรับแสงแดดเมืองไทยให้เหงื่อออกแบบฉ่ำๆ ตัวเบาะมีขนาดใหญ่โอบรับต้นขาได้ดี ที่พักแขนทั้งหนาและนุ่มใช้ได้ จอกลาง สิบห้าจุดสี่ นิ้วออกแบบ User Interface มาให้ใช้งานง่าย แต่ดีไซน์ภายในจอดูเรียบๆไม่ค่อยพรีเมียม คนละเรื่องกับการตกแต่งภายในตัวรถเลย อย่างดีที่ให้แท่งน้ำหอมมาถึง สาม แท่ง ให้ผู้โดยสารเลือกกลิ่นที่ชอบที่ชอบได้เองแม่ถ้ารถสเปคไทยได้แบบนี้ก็คงจะหอมกันน่าดู พอเข้ามานั่งด้านหลังพื้นที่ legroom ก็เหลือๆ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนั่งยืดแข้งยืดขาได้ แต่อาจจะติดตรงที่พื้นที่ headroom เหลือน้อยไปหน่อย เฉี่ยวหนังหัวคนนั่งไปนิด ใครที่ตัวสูงจะสัมผัสความร้อนของแดดเมืองไทยได้เป็นอย่างดี นี่สินะที่เรียกว่าคนหัวร้อน พอได้ลองขับก็พบว่าตัวจอ Head Up Display ทั้งใหญ่คมชัดมองเห็นง่ายเหมือน Deepal เผลอๆเป็นชุดเดียวกันด้วยซ้ำไป ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงานได้smooth พละกำลังจะไม่ได้แรงจัดจ้าน ช่วงล่างก็เซ็ตออกไปทางนุ่มกว่า Deepal ออกทางนุ่มย้วยในช่วงความเร็วสูง แต่จะรู้สึก firm ๆเวลาขับที่ความเร็วต่ำ เห็นได้ชัดว่าตัวรถออกแบบให้เน้นขับชิลๆเดินทางไกลสบายๆ ไม่ได้เน้นซิ่งหรือมุดแต่อย่างใด เพราะตัวรถจะมีอาการ body roll และย้วยเอามากๆที่ความเร็วสูง คนนั่งมีเมารถกันได้แน่นอน ทัศนวิสัยโดยรวมถือว่าไม่แย่ ตำแหน่งที่นั่งไม่สูงเหมือน Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ถือว่ามีความเป็นรถซีดานชัดเจนกว่า พวงมาลัยก็เบาๆขับง่ายคล่องตัวสุดๆ ไม่ได้เซ็ตมาให้คมสไตล์สปอร์ต ระบบเบรกก็ถือว่าตอบสนองไม่ได้ไวมากนัก จะหยุดทีก็ต้องเหยียบลึกๆ ถึงจะเบรกอยู่ ส่วนระบบ Regenerative Braking หน่วงกำลังดี ไม่กระตุกมากจนเกินไป เลี้ยงคันเร่งได้ค่อนข้างง่าย ปรับตัวให้เข้ากับรถได้เร็ว ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาครบครัน แต่ต้องหักคะแนนให้กับบางระบบที่เซตออกมาได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ที่เบรกค่อนข้างแรงและ sensitive หากเจอมอเตอร์ไซค์ตัดหน้านิดหน่อยรถก็ออกอาการแล้ว โดยรวมเจ้า NEVO A ศูนย์ เจ็ด เป็นรถที่ดูดีมีระดับ ภายในหรูหราเกินราคา และมีคาแรคเตอร์แตกต่างกับ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด อย่างชัดเจน เจ้า NEVO A ศูนย์ เจ็ด จะเน้นความสบายสไตล์พรีเมียมมากกว่า ช่วงล่างนุ่มนวลเน้นเดินทางไกลๆ มีออปชั่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และฟีเจอร์ต่างๆ แบบจัดเต็ม หากใครมองข้ามจุดเล็กจุดน้อย อย่างหน้าจอที่ดู simple ไปหน่อย และระบบ Adaptive Cruise Control ที่ยังทำงานไม่ค่อยเนียนได้แล้วล่ะก็ เจ้า NEVO A ศูนย์ เจ็ด คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณ พูดมาสักขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าจะขายที่ราคาเท่าไหร่ ในจีนเปิดขายรุ่น บี อี วี ไฟฟ้าล้วนที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ถึง แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรุ่นลูกผสมน้ำมันแบบ erev จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ถูกกว่ารุ่น บี อี วี อยู่เล็กน้อย รถที่ไซส์ใหญ่และยาวกว่า บี วาย ดี Seal หรือ Honda Accord แต่ตั้งราคาชนกับ Civic แบบนี้ บอกเลยราคานี้ตลาดแตกแน่ๆ ในเมื่อเราได้ทราบข่าวจากผู้บริหารทางค่าย ว่าทาง Changan มีแผนจะนำแบรนด์ NEVO มาทำตลาดในไทย คู่กับแบรนด์พรีเมียมอย่าง Avatr จึงมีแนวโน้มที่คันนี้จะได้มาขายในบ้านเรา หากให้ที่สุดคาดการราคาขายที่ไทยของเจ้า NEVO A ศูนย์ เจ็ด เราขอโฟกัสที่รุ่น บี อี วี ไฟฟ้าล้วนที่มีแนวโน้มได้ขายในไทยมากกว่า เจ้า เอ ศูนย์ เจ็ด จะมีราคาถูกกว่า Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ในจีน ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เราเลยคาดว่า NEVO A ศูนย์ เจ็ด รุ่น บี อี วี จะมีราคาขายในไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งล้านสามแสน บาท ถือว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด มากๆ แต่อย่าลืมว่า เอ ศูนย์ เจ็ด เป็นรถที่ใหญ่กว่า Deepal มากพอสมควร ถือว่าเป็นจุดขายที่ยังพอมัดใจคนไทยได้ ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละ ว่าทาง Changan จะทำการบ้านเรื่องราคายังไง ไม่ให้ซ้อนทับกับรถที่ขายอยู่ในไทย แล้วจะกดราคาลงมาได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า ต้องคอยติดตามกัน หลังจากที่ซุ่มมาหลายปี Changan ก็ได้ฤกษ์เปิดตลาดในไทยอย่างเป็นทางการ และดูเหมือนจะได้รับกระแสตอบรับกวาดยอดจองในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ไปได้พอสมควร ต้องคอยติดตามกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทางค่ายจะแก้เกมสู้ศึกที่แสนจะดุเดือดได้อย่างไร ยิ่งเจ้าตัวบอกแย้มๆมาแล้ว ว่าจะนำแบรนด์อื่นเข้ามาขายในบ้านเราด้วย ก็ยิ่งต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด และคุณล่ะครับ คิดว่า NEVO A ศูนย์ เจ็ด จะพอขายในไทยได้ไหม มาร่วมคอมเมนต์ให้ผู้บริหาร Changan อ่านกันหน่อยนะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ